สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่างสามัญประจำบ้านนะครับ วันนี้ช่างสามัญประจำบ้านนะครับ จะมารีวิวเครื่องปรับอากาศไดกิ้นนะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เฉพาะรุ่นที่เป็นแอร์ติดผนังระบบอินเวอร์เตอร์เท่านั้นนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ ซึ่งทางช่างแอร์นะครับได้ค้นหาข้อมูลนะครับ สอบถามช่างเทคนิคของทางแอร์ไดกิ้นแล้วเนี่ยว่าปัจจุบันเนี่ยตัวหลักจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับสำหรับ แอร์ Inverter นะครับ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะขายในตัวแทนจำหน่ายที่เป็น Modern Trade นะครับผมหรือพูดง่ายๆก็คือที่ขายอยู่บนห้างนะครับ จะมีอีกรุ่นหนึ่งจะขอไม่พูดถึงนะครับ เราจะพูดถึงรุ่นหลักหลักๆนะครับ ซึ่งเป็นมีมีรุ่นแรกนะครับ ก็คือรุ่นสบายอินเวอร์เตอร์นะครับนะครับ แล้วก็มีรุ่นสมายไลท์นะครับผม แล้วก็จะมีรุ่นซูเปอร์สมายทูครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นรุ่นเซตัสนะครับ โดยจะเห็นว่าทั้งสี่รุ่นนะครับ มีความแตกต่างกันในเรื่องของสเปคโดยรวมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไดกิ้นเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์แอร์ออกมาแค่ไม่กี่รุ่นนะครับ แต่ปัจจุบันก็มีออกมาสี่รุ่นนะครับ สี่รุ่นอย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยหลักๆที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของเรทราคาก็จะไล่เรียงกันไปนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยที่เห็นได้ชัดกว่านั้นอีกก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับทำให้ราคาแตกต่างกันประสิทธิภาพแตกต่างกันนะครับ ตรงฉลากเบอร์ห้าก็จะมีเบอร์ห้าไม่มีดาวนะครับสำหรับสบาย แล้วก็สมายไลท์ก็จะเป็นเบอร์ห้าหนึ่งดาวซูเปอร์สมายทูก็จะเป็นเบอร์ห้าสองดาว แล้วก็เซตัสก็จะเป็นเบอร์ห้าสามดาวนะครับ นี่คือที่มองแบบรวมๆคร่าวๆนะครับ ความแตกต่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงหน้าตาของตัวเครื่องคอยล์เย็นนะครับ ก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ เรามาดูทีละตัวนะครับผม โดย เอาดูจาก เฉพาะตัวก่อนนะครับผมที่มาที่ไปของเฉพาะแต่ละโมเดลนะครับตัวสบายนะครับรุ่นสบายรุ่นแรกเนี่ย ก็ รุ่นนี้จะเป็น สบาย พลัสนะครับผมซึ่งความหมายของสบายเนี่ยเขาต้องการจะสื่อสารให้เห็นว่ารุ่นนี้เนี่ย สามารถซื้อได้ง่ายราคาถูกครับสบายกระเป๋านะครับทำความเย็นได้ดีแต่สบายกระเป๋านะครับ จน ตั้งใจจะ ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ตลาด ตลาด ล่างนะครับก็คือราคาต้นทุนต่ำนะครับเพื่อจะแข่งกับแบรนด์จีนนะครับแบรนด์เกาหลีที่มีราคาถูกนะครับเพื่อให้สามารถแบรนด์ญี่ปุ่นสามารถหยิบใช้แบรนด์ที่เป็นของญี่ปุ่นได้นะครับ โดยรุ่นนี้เมื่อเป็นสบายพลัสนั่นหมายถึงว่า ก่อนหน้านี้ก็จะมีรุ่นสบายครับที่ออกมาก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็พัฒนาออกมาเป็นรุ่น สบาย สบายพลัสนะครับ โดย รุ่นนี้เนี่ย ดีไซน์ล่าสุดนะครับ Minor Change เนี่ยก็อยู่ เป็นโมเดลของปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งสบายเนี่ยทราบว่า ออกมาเวอร์ชั่นแรกนะครับผมชื่อว่าสบายอินเวอร์เตอร์นะครับออกมาในปี สองพัน สองพันเก้า ออกมาในปี สองพันแปด นะครับชื่อว่าสบายนะครับสบายอินเวอร์เตอร์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเป็นปี สองพัน สิบเก้า นะครับก็ ออกพัฒนาใหม่นะครับกลายเป็น สบายทูนะครับสบายทูถ้าชื่อทางการตลาดนะครับแล้วก็ รุ่นปัจจุบันที่ขายอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นโมเดลที่ดีไซน์มาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ยังคงขายต่อจนถึงปัจจุบันนะครับเปลี่ยนชื่อทางการตลาดว่าเป็นสบายพลัสนะครับแสดงว่ารุ่นนี้เนี่ยมีการ ผลิตออกมาแล้วสามเวอร์ชันครับผมซึ่งใช้เวลาอยู่ในตลาดณตอนนี้ก็เป็นปีที่สี่นะครับ โดยชื่อรุ่นนะครับที่เป็น model name นะครับก็คือรุ่น FTKQ นะครับ FTKQ ครับ มาดู รุ่นต่อมานะครับ Smile Light นะครับ Smile Light เป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ครับเป็นตัวเวอร์ชั่นแรกของรุ่นนี้นะครับ ซึ่ง Smile Light เนี่ย เป็นการสื่อสารให้เห็นว่าเป็นรุ่นที่ ดีขึ้นกว่า รุ่นสบายครับก็คือประสิทธิภาพสูงกว่าหน่อยหนึ่งครับแต่ว่าโดยองค์รวมแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ คล้ายๆกับตัวสบายเลยนะครับสเปคต่างๆค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าต่างกันที่ประสิทธิภาพ การประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งตัว Smile Light เนี่ยเป็นรุ่นแรกนะครับ ยังไม่มีรุ่นก่อนหน้านะครับ เพิ่งจะดีไซน์ออกมาครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับ ชื่อรุ่นหรือว่า model name นะครับ ชื่อว่า FTKF นะครับ FTKF ครับนะครับ ซึ่งผมจะบอกเฉพาะชื่อรุ่นด้านหน้านะครับ รุ่นด้านหลังของ Daikin เนี่ยจะเป็น Index ของ Capacity นะครับ แล้วก็ตามด้วยโค้ดของเขาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือตัวเลขสี่ตัวด้านหน้านะครับ สี่ถึงสาม ตัวด้านหน้าจะเป็นตัวบ่งบอกรุ่นของ Daikin เขานะครับ ต่อมานะครับก็คือรุ่น Super Smile ทู นะครับ Super Smile ทู นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Super Smile ทู เนี่ยเป็นรุ่นเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ มีการพัฒนามาแล้วเนี่ย หลายเวอร์ชั่นครับ เท่าที่พอจะทราบนะครับ พอ ประมาณนะครับ ประมาณ รุ่นนี้ที่ขายในปัจจุบันเนี่ย เป็นรุ่นดีไซน์ใหม่เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า เป็นการดีไซน์ใหม่นะครับ กลายเป็นรุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งนับย้อนหลังไปแล้วเนี่ย ในรุ่นซีรีส์นี้เนี่ย จะมีด้วยกันมาแล้วอย่างน้อย ห้า ซีรีส์ครับผม ห้า ซีรีส์ ก็หมายถึงว่า พัฒนามา ห้า ครั้งเป็นอย่างน้อยครับ รุ่นนี้ถือว่ามีค่อนข้างจะมีความเสถียรสูงกว่า สอง รุ่นล่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยรุ่นนี้จะได้เบอร์ ห้า สอง ดาวครับ ประหยัดไฟมากกว่านะครับ แล้วก็ ราคาจะสูงกว่านิดนึงนะครับ ถ้าจะให้แนะนำถ้าใครที่ต้อง ป้องกันหรือไม่อยากให้ มีปัญหาเรื่อง หลังการขายนะครับ การซ่อมนะครับ อาจจะแนะนำรุ่นนี้ครับ เพราะว่าค่อนข้างจะมีความเสถียรมากกว่าครับ เพราะว่า เป็นธรรมชาติครับ มีการพัฒนาเยอะนะครับ ก็ย่อมจะ มีความเสถียรนะครับ มีมากกว่ารุ่นรุ่นอื่นนะครับ ชื่อของรุ่น Super Smile ทู นะครับ Model Name ก็จะเป็น FTKC นะครับ FTKC ครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นตัวท็อปสุดของ Daikin ในปัจจุบันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นโมเดลเดียวนะครับ รุ่นเดียวที่พัฒนามาใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเกิดใหม่ด้วยนะครับ ทราบว่าเพิ่งจะวางขายมาเมื่อต้นปีนี้ประมาณเดือน กุมภามีนานะครับ เพิ่งจะวางจำหน่ายนะครับ ตัวนี้พัฒนาออกมาเน้นตอบโจทย์สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ทั้งเรื่องของ มลพิษในอากาศฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ผมสร้างมาเพื่อให้ตอบโจทย์ส่วนนั้นตามคอนเซ็ปต์ของไดกิ้นที่โฆษณาว่า Evolution นะครับ หรือว่าเขาต้องการจะเป็นผู้นำทางด้านอากาศนะครับ จริงๆขอเสริมนิดนึงครับผม ตัวรุ่น Cetus เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นรุ่นออกใหม่ออกมาทดแทนรุ่นตัวท็อปของเดิมของไดกิ้นนะครับที่ชื่อว่า Super Smart นะครับซึ่ง Super Smart ทราบว่าได้เลิกผลิตไปแล้วนะครับแต่ว่ายังคงมีขายอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือเครื่องที่ผลิตออกมาแล้วยังไม่หมดเนี่ยก็ยังขายต่ออยู่นะครับทราบว่าตอนนี้ก็ยังคงหลงเหลืออยู่อาจจะมีโปรโมชั่นล้างสต็อกหรือว่าเคลียร์นะครับหากใครสนใจลองติดต่อดูนะครับสเปคของมันก็อยู่ในกลุ่มตัวท็อปครับผมซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับแต่ก็จะมีคำแนะนำจากช่างแอร์ตรงที่ว่าถ้าเป็นรุ่นเดิมก่อนนะครับขอมองที่รุ่นเดิมที่เป็นรุ่น Super Smart นะครับ Super Smart ที่คำที่บอกว่าเลิกผลิตไปแล้วเนี่ยรุ่นนั้นเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่สองแสดงว่ามีการพัฒนามาสองครั้งความเสถียรก็ระดับหนึ่งครับแต่ยังคงไม่เป็นมาตรฐานของไดกิ้นอยู่แต่ถ้าใครมองถึงความเสี่ยงนะครับช่างแอร์ก็ให้มองลองพิจารณาในลักษณะประมาณนี้นะครับส่วนรุ่น Cetus ครับเป็นรุ่นตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งถ้าใครหวังในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับช่างแอร์ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่อนข้างจะตอบโจทย์สมบูรณ์แบบมากนะครับได้เบอร์ห้า สามดาวนะครับแล้วถึงแม้ที่เทียบกันแล้วกับรุ่น Super Smart เนี่ย Cetus ก็ยังกินขาดกว่าครับประสิทธิภาพยกระดับสูงขึ้นกว่านะครับที่เปลี่ยนชื่อรุ่นไม่คงคอนใช้ไม่คงคอนเซปต์แล้วก็ใช้ชื่อรุ่นเดิมแต่เป็นการพัฒนาเนื่องจากว่าเขาเป็นแบบ minor change หรือว่ามันเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับผมทำให้ต้องเปลี่ยนชื่อไปด้วยเลยนะครับโอเคครับผมนี่คือที่มาที่ไปของอชื่อรุ่นต่างๆนะครับผมครับและ Cetus ก็จะเป็นชื่อชื่อ model name นะครับว่า FTKZ นะครับผม FTKZ นะครับอ่าโอเคครับเราให้เห็นภาพรวมแล้วนะครับว่าแต่ละรุ่นนะครับประวัติหรือว่า background ของมันเป็นยังไงนะครับตรงนี้เราก็มาดูถึงความแตกต่างของแต่ละรุ่นและเราจะเลือกได้ยังไงในตารางนี้ช่างแอร์ได้สรุปสเปคออกมาให้เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไงบ้างนะครับโดยหัวข้อที่หนึ่งนะครับฉลากเบอร์ห้าเนี่ยที่บอกเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นเบอร์ห้าไม่มีดาวเบอร์ห้าหนึ่งดาวสองดาวแล้วก็สามดาวตามลำดับตามคุณภาพของซีรีส์แต่ละรุ่นไปแต่ละซีรีส์นะครับต่อมาลักษณะของขนาดทำความเย็นนะครับหรือว่า บี ที ยู นั่นเองนะครับซึ่งสบาย plus นะครับรุ่นแรกก็จะมีทั้งหมดห้ารุ่นนะครับมี เก้าพัน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ สองหมื่นสี่พัน นะครับสมายไลท์นะครับก็เช่นเดียวกันครับมี ได้รุ่นเต้าเหมือนกันกับสบายนะครับ แล้วก็ซูเปอร์สมายก็จะมีหกรุ่นครับ มี เก้าพัน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่นสี่พัน แล้วก็ที่เพิ่มเติมก็คือรุ่น สองหมื่นแปดพัน นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับรุ่นเซตัสนะครับผมมีด้วยกันห้ารุ่นเหมือนกันกับสบายแล้วก็สมายไลท์นะครับ อ่าหัวข้อต่อมานะครับในเรื่องของระบบฟอกอากาศนะครับผมทั้งสามรุ่นรองรับระบบฟอกอากาศแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหมดนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยไดกิ้นเพิ่งจะเอาแผ่นกรองฟิลเตอร์ พี เอ็ม สองจุดห้า เอามาใช้ณตอนที่มีปัญหาสถานการณ์ฝุ่นละอองนะครับแต่ว่าในช่วงในรุ่นแรกๆของการผลิตของรุ่น Super Smart Super Smile ทู นะครับอาจถ้าเป็นคนถ้าใครได้ล็อตแรกไปก็อาจจะทำให้ยังไม่มีตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับไดกิ้นยังคงแถมฟิลเตอร์ที่เป็นฟิลเตอร์ดับกลิ่นอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นผลิตใหม่ก็จะแถมเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหมดครับทีนี้ความพิเศษถ้าเราดูในช่องของระบบฟอกอากาศนะครับจะเห็นของเซตัสนะครับมันจะมีความพิเศษตรงที่รุ่นนี้จะระบุว่าเป็นแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็ Enzyme Blue นะครับแล้วก็มี Steamer นะครับที่เห็นที่เห็นก็หมายความว่านอกจากฟิลเตอร์ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะครับระบบฟอกอากาศของเขายังมีเพิ่มเติมมาอีกสองฟังก์ชันนะครับก็คือ Enzyme Blue นะครับแล้วก็ Steamer ซึ่งแตกต่างกันครับ Enzyme Blue นั่นก็คือช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่นด้วยนะครับซึ่งตัว พี เอ็ม สองจุดห้า กับ Enzyme Blue เนี่ยเป็นฟิลเตอร์ชิ้นเดียวกันนะครับอยู่ติดกันนะครับพูดง่ายๆก็คือฟิลเตอร์จะไม่เหมือนกับรุ่นทั้งสามรุ่นก่อนหน้านี้นะครับส่วน Steamer อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะครับสำหรับเซตัสนะครับแล้วก็น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าสตรีมเมอร์เนี่ยเป็นตัวช่วยในระบบฟอกอากาศในฝุ่นขนาดเล็กนะครับสลายฝุ่นรวมถึงฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะครับโดยจะทำลายถึงแกนกลางของเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียซึ่งไวรัสในที่นี้รวมไปถึงเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าไข้โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับนี่จึงบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับโดยไดกิ้นเขาบอกว่าเขาได้รับการทดสอบและรับรองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมต้นตำรับของแอร์ไดกิ้นนะครับว่าสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับแต่ว่าต้องเปิดเครื่องสักระยะเวลาหนึ่งนะครับให้อากาศมันสามารถไหลผ่านตัวเครื่องไปได้ก็จะฟอกอากาศออกไปได้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับผมเป็นไฮไลท์สำคัญของแอร์ไดกิ้นเหมือนกันเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วไดกิ้นออกโฆษณามาในเรื่องของระบบป้องกันไฟตกไฟกระชากครับผมซึ่ง จะดีกว่าหลายๆยี่ห้อตรงที่ของไดกิ้นการันตีในเรื่องของ เล้งในการทนกระแสไฟค่อนข้างจะกว้างนะครับผมคือตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ครับผม ครับซึ่งหมายถึงว่าลักษณะการทำงานของมันเนี่ย ที่บอกว่า สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์นี่คือ มันทำมันยังคงไม่สามารถทำให้แผงวงจรพังได้นะครับซึ่ง สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์นะมันสูงยิ่งกว่าไฟสามเฟสอีกนะครับซึ่งบ้านเราใช้ระบบไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับซึ่งมั่นใจได้ว่าต่อให้ช่างต่อสายผิดต่อสายเอาไฟสามเฟสมาใส่เนี่ยก็ไม่พังนะครับ ส่วนแรงดันไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์เนี่ยคือแรงดันไฟขั้นต่ำนะครับที่เครื่องยังคงทำงานให้เห็นได้อยู่ยังคงทำความเย็นได้โดยที่ยังไม่ตัดนะครับ อ่า แล้วก็แต่ประสิทธิภาพการทำงานยังจะลดลงนะครับตามอัตราส่วนที่ แรงดันไฟยังคงเหลือนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเครื่องยังคงทำงานได้นะครับถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับต่ำกว่าขั้นต่ำนี้คือเครื่องจะหยุดทำงานโดยที่แผงวงจรไม่พังนะครับ ค่อนข้างจะพิเศษครับไดกิ้นเขาเรียกตัวฟังก์ชันนี้ว่า Super พี ซี บี นะครับซึ่งจะเห็นว่าทั้งสามรุ่นล่างนะครับอย่างสบาย Smile Light แล้วก็ Super Smile ทู เนี่ย ทนแรงดันไฟได้เท่ากันอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ครับส่วนพิเศษตรงที่เซตัสได้ต่ำกว่านั้นครับก็คือขั้นต่ำได้ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ครับ แสดงว่าแอร์ไดกิ้นในปัจจุบันที่ขายในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเอาไปปรับปรุงใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ได้ง่ายกว่าแอร์รุ่นอื่นๆครับเพราะว่ามันสามารถทนไฟทนไฟไม่สม่ำเสมอได้เพราะว่าแอร์โซลาร์เซลล์เพราะว่าไฟโซลาร์เซลล์บางทีมันเกิดความไม่สม่ำเสมอของแรงดันนะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนสำคัญที่หลายๆคนเวลาจะซื้อแอร์แล้วจะต้องสอบถามก่อนเสมอนะครับในเรื่องของวัสดุทำแผง รังผึ้งคอยร้อนนะครับซึ่งวัสดุที่ใช้ของไดกิ้นจะเป็นทองแดงแทบจะทุกรุ่นนะครับผมโดยเฉพาะสามรุ่นล่างนะครับใช้เป็นทองแดงยกเว้นเพียงรุ่นเดียวก็คือรุ่นเซตัสนะครับจะมีทองแดงเฉพาะ รุ่น เก้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน สองรุ่นล่างที่เป็นยอดนิยมเท่านั้นครับนอกจากนั้นไปเนี่ยอย่างเป็นรุ่น ห้าหมื่น หมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับแล้วก็ หมื่นแปดพัน แล้วก็ สองหมื่นสี่พัน จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ต้องขออธิบายสเปคของไดกิ้นก่อนนะครับว่าคอยอลูมิเนียมของไดกิ้นได้รับการเคลมเป็นพิเศษจากไดกิ้นว่าของเขาทนทานมากกว่า ตลาดในตลาดนะครับเพราะว่าของเขาใช้เป็นแบบอลูมิเนียม ผสมกับเนื้อซิงค์ไปเลยครับผมจะไม่ได้ใช้อลูมิเนียมเคลือบซิงค์ดังนั้นมันทนทานกว่านะครับ ข้อดีของอลูมิเนียมที่ไดกิ้นก็บอกว่าก็เอามาใช้เนี่ยเพราะว่าอลูมิเนียมมันได้ประสิทธิภาพสูงกว่านะครับผมเนื่องจากมีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความร้อนของคอยล์ร้อนเนี่ยมากกว่า นะครับจึงทำให้ตัวเซตัสนะครับได้ประสิทธิภาพสูงกว่านะครับ โอเคครับผมหากใครไม่อยากได้คอยล์อลูมิเนียมนะครับก็ก็ก็แล้วแต่ความต้องการของเราครับข้อเสียของอลูมิเนียมอย่างเดียวที่ช่างแอร์นึกได้ก็คือเวลามันรั่วแล้วมันซ่อมไม่ได้เท่านั้นเองครับมันจะต้องเปลี่ยนเลยนะครับผมซึ่งช่างหลายคนก็อาจจะไม่ชอบในจุดนี้นะครับแต่ข้อดีของมันก็คือราคาอะไหล่ก็ถูกครับประสิทธิภาพก็สูงกว่าครับน้ำหนักก็เบากว่าครับผม นี่นะครับ อ่าโอเคครับต่อมานะครับ ฟังก์ชันต่อมาก็คือเรื่องของ เซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะนะครับผมสองรุ่นล่างสองรุ่นล่างนะครับไม่มีนะครับ แต่จะเริ่มมีในรุ่นของ Super Smile ทู นะครับแต่ว่ารองรับแค่หนึ่งฟังก์ชันนะครับซึ่งฟังก์ชันนั้นก็คือฟังก์ชัน ตรวจจับคนครับตรวจจับคนในที่ตรวจจับคนเพื่อเอาไปใช้ในเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับโดยฟังก์ชันนี้หมายถึงว่าเมื่อเครื่องมันตรวจพบว่าไม่มีคนอาศัยอยู่ด้านในห้องหรือใกล้ๆเครื่องไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับเขาก็จะปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นนะครับ หนึ่งถึงสอง องศาตามลำดับนะครับเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ส่วน รุ่นเซตัสนะครับผมจะมีสามฟังก์ชันนะครับซึ่งหนึ่งใน หนึ่งในสามฟังก์ชันนั้นก็จะเหมือนกันกับ Super Smile นะครับก็คือ เมื่อคนไม่อยู่ก็จะยกอุณหภูมิขึ้น หนึ่งถึงสอง องศานะครับผม ส่วน อีกหนึ่งฟังก์ชันที่สองก็คือโหมดฟังก์ชัน ตรวจหาตำแหน่งที่อยู่ของบุคคลที่เคลื่อนไหวอยู่หน้าเครื่องนะครับผมและสามารถที่จะตั้งให้มัน ให้มัน ใบปรับลมเนี่ยสามารถส่งลมไปตามตำแหน่งที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ได้พูดง่ายๆก็คือตามคนอยู่นั่นเองเราเดินไปซ้ายลมก็ไปทางซ้ายเราเดินไปทางขวาลมก็ไปทางขวานะครับส่วนฟังก์ชันที่สามจะสวนทางหรือตรงกันข้ามกันกับฟังก์ชันที่สองนะครับก็คือเป็นโหมด comfort นะครับก็คือลมไม่โดนตัวนะครับคือถ้าคนอยู่ทางไหนมันก็จะหลีกลมไปทางนั้นนะครับคนอยู่ทางซ้ายมันไปทางขวาคนอยู่ทางขวามันไปทางซ้ายครับ เรื่องของลมไม่โดนตัวจะด้วยช่วยในเรื่องของ สุขอนามัยนะครับผมเพราะว่าลมไม่โดนตัวจะทำให้ สุขภาพดีกว่านะครับ ฟังก์ชันต่อมาก็คือการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับผ่าน Wi-Fi นะครับผมซึ่ง สาม ทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นสามารถรองรับหมดนะครับผมแต่ว่า สบาย Smile Light แล้วก็ Super Smile เนี่ย จะ ไม่มี built-in มาต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับส่วน Cetus นะครับ built-in มาแล้วนะครับผม ต่อมาก็คือระบบควบคุมความชื้นนะครับผม ระบบควบคุมความชื้นเนี่ยก็คือระบบการจัดการรูปแบบหนึ่งของ Daikin Daikin เขาเรียกว่าระบบ Hybrid Cooling นะครับซึ่งสามรุ่นล่างจะไม่มีจะมีเพียงแค่รุ่นตัวท็อปตัวเดียวที่มีฟังก์ชันนี้นะครับก็คือระบบการจัดการควบคุมทั้งอุณหภูมิและควบคุมความชื้นให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมด้วยนะย้ำนะว่าเป็นระบบการจัดการอัตโนมัติของไดกิ้นเขาเพื่อจะทำให้ความชื้นอยู่ในช่วงที่เหมาะสมก็คือ อ่าก็คืออยู่ในช่วง เอ่อ ห้าสิบถึงหกสิบ เปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช นะครับผม <coughs> ก็คืออยู่ในช่วง หกสิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช นะครับผม ถ้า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 ช่างเอจำไม่ผิดนะครับจะอยู่ในช่วงนั้นนะครับ comfort zone หกสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังก์ชันต่อมาครับก็คือฟังก์ชันกระจายลมสามมิตินะครับก็คือ เอ่อสามมิติหมายถึงว่ามันสามารถจะปรับบานสวิงได้ทั้งแนวแกนตั้งนะครับขึ้นลงนะครับแล้วก็ในแนวแกนนอนที่เป็นซ้ายขวานะครับซึ่งสามรุ่นล่างของไดกิ้นเนี่ยจะมีเพียงแค่แนวตั้งอย่างเดียวครับผมขึ้นลงอย่างเดียวซ้ายขวาไม่ได้นะครับแต่รุ่นที่ทำได้ก็คือตัวท็อปตัวเดียวครับผมที่ทำได้เป็นแบบสามมิตินะครับ ฟังก์ชันต่อมาคือฟังก์ชันล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับสามรุ่นล่างไม่มีนะครับจะมีเฉพาะตัวรุ่นใหม่ ตัวท็อปนะครับที่มีโหมดล้างตัวเองครับ ฟังก์ชันต่อมาคือการกระจายลมหมุนเวียนนะครับการกระจายลมหมุนเวียนก็คืออ่าการส่งลมไปได้ไกลโดยให้ลมไต่เพดานนะครับผมตรงนี้เป็นในเรื่องของการทำให้ อ่าโหมดเป็นการ comfort ครับทำให้เราอยู่อาศัยอย่างสบายลมไม่โดนตัวนะครับลมไต่เพดานแล้วก็ส่งลมได้ไกลโดยสองรุ่นล่างอย่างสบายกับสมายไลท์เนี่ยไม่มีนะครับแต่รุ่นซูเปอร์สมายกับเซตัสเนี่ยทำได้นะครับส่งลมได้ไกลนะครับผมเก้าเมตรครับ ฟังก์ชันต่อมาครับก็คือคอยล์ร้อนนะครับผมป้องกันจิ้งจกนะครับ คอยล์ร้อนป้องกันจิ้งจกได้เนี่ยก็ จะเป็นการ จะรองรับทั้งหมดทุกรุ่นเลยนะครับผมในปัจจุบันนะครับโดยไดกิ้นเองเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีช่องว่างการเข้าถึงแผงวงจรน้อยที่สุดครับก็คือเล็กที่สุดทำให้ ลดโอกาสการที่จะทำให้จิ้งจกเข้าไปในตัวส่วนของแผงวงจรซึ่งจะเปราะบางต่อจิ้งจกหรือสัตว์แปลกปลอมเหล่านี้นะครับผมทำให้มีโอความเสี่ยงมีโอกาสเสียจากโดนจิ้งจกน้อยลงครับ ต้องบอกว่าลดความเสี่ยงนะครับไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจิ้งจกเข้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้นะครับผม ต่อมานะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันกลิ่นอับและเชื้อรานะครับการป้องกันกลิ่นอับและเชื้อรานะครับ หรืออ ที่ไดกิ้นเขาเรียกว่า mold proof นะครับหรือการป้องกันความกลิ่นอับความชื้นนะครับไล่ความชื้นนะครับป้องกันความชื้น โดยทุกรุ่นในปัจในปัจจุบันที่ขายอยู่ในปีนี้เนี่ยจะรองรับทั้งหมดนะครับ โหมดนี้จะทำงานในลักษณะที่ลักษณะการเกิดกลิ่นของแอร์เนี่ยเกิดจากความชื้นสะสมที่ตัวเครื่องนะครับเนื่องจากการใช้งานครั้งก่อนหน้ามันไม่แห้งนะครับทำให้การใช้งานครั้งต่อมาเนี่ยมันมีกลิ่นอับออกมาในช่วงเปิดเครื่องใหม่ๆก็ลองนึกถึงเหมือนกับผ้าเช็ดตัวเรานะครับเราเช็ดตัวเสร็จแล้วเราไม่ได้ผึ่ง ตากลมเอาไว้นะครับแล้วเราใส่วางในตะกร้านะครับรุ่งเช้าขึ้นมาหากเราหยิบขึ้นมาเราจะรู้สึกได้ถึงกลิ่นอับของมันนะครับนี่คือสาเหตุของกลิ่นอับของเครื่องปรับอากาศดังนั้นฟังก์ชันนี้จึงเกิดขึ้นโดย โดยจะมีการ ทำงานแบบนี้นะครับว่า เมื่อเปิดใช้งาน ระบบ ฟังก์ชันนี้นะครับเวลาเราปิดแอร์ด้วยรีโมททุกครั้งเนี่ย ตัวเครื่องคอมเพรสเซอร์จะหยุดนะครับแต่ว่าพัดลมคอยล์เย็นจะยังคงทำงานต่อนะครับไปอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วมันก็จะปิดตัวลงมาเอง โดยอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องประหยัดไฟครับเพราะว่ามันทำงานเพียงแค่มอเตอร์คอยล์เย็นอย่างเดียวนะครับซึ่งมอเตอร์คอยล์เย็นของก็ของไดกิ้นก็เป็นมอเตอร์ ดี ซี ครับกินไฟน้อยเฉลี่ยแล้วถ้าเราทำแบบนี้วันละหนึ่งครั้งในหนึ่งเดือนเราจะจ่ายค่าไฟเดือนละสิบบาทครับซึ่งมองว่าคุ้มมากและแลกมากับการที่ทำให้แอร์ไม่มีกลิ่นอับนะครับ ตรงนี้รองรับทั้งหมดนะครับซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับเป็น สรุปสเปคหลักๆนะครับเพื่อเทียบให้เห็นความแตกต่างของแบรนด์ไดกิ้นด้วยกันเองนะครับซึ่งก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกนะครับที่ ช่างแอร์ไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ อาจจะมีความแตกต่างกับแบรนด์อื่นนะครับทั้งนี้ในคลิปนี้จะเทียบกับไดกิ้นด้วยกันเองนะครับซึ่งหากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้สามารถสอบถามช่างแอร์ได้ครับหากช่างแอร์ไม่ทราบช่างแอร์จะสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญของไดกิ้นให้ได้นะครับผม โอเคครับผม หากใครต้องการที่จะรู้ราคา guideline นะครับ เดี๋ยวช่างแอร์จะ ลองสืบราคาแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หากใครต้องการจะกดซื้อก็สามารถที่จะกดซื้อได้นะครับผมทางช่องทางที่ ช่างแอร์ส่งกดลิงก์เอาไว้นะครับ เป็นช่องทางออนไลน์นะครับ เผื่อว่าจะหาราคาที่ถูกได้นะครับ ช่างแอร์จะพยายามเอาราคาที่ดูสมเหตุสมผลมาให้ดูนะครับ โดยหากใครซื้อแอร์เป็นเครื่องปรับไป แต่สนใจอยากติดตั้งนะครับ ก็สามารถติดต่อกับช่างแอร์ได้นะครับ ช่างแอร์ไม่ได้เป็นคนติดตั้งเองนะครับ แต่ช่างแอร์มีทีมงานนะครับ สามารถ support ตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ เผื่อมีใครสนใจนะครับ บริการให้เฉพาะในส่วนของกรุงเทพปริมณฑลนะครับนะครับ สามารถสอบถามได้ครับผม ซึ่ง วันนี้เนี่ยช่างแอร์แนะนำเพราะมองว่า ช่างแอร์คุ้นเคยกับแอร์ไดกิ้นครับผม แล้วก็หวังว่าทุกคนจะลองดูนะครับว่าสนใจจะใช้แอร์ไดกิ้นหรือเปล่านะครับใคร มีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแอร์ไดกิ้นสามารถสอบถามช่างแอร์ได้นะครับ หรือเดี๋ยวในอนาคตช่างแอร์จะมี แอร์จากค่ายอื่นๆนะครับ มารีวิวบ้างก็ฝากติดตามช่างแอร์ในคลิปถัดไปนะครับผม วันนี้ช่างแอร์อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างแอร์ด้วยนะครับ วันนี้ช่างแอร์หรือช่างสามัญประจำบ้านต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง